สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่องกลับมาเกิดใหม่เป็นซูเปอร์โมเดลเล่ม 3 นะคะ เนื้อเรื่องย่อก็คือ เขาตื่นขึ้นมาในร่างของเด็กหนุ่มอ่อนแอที่คลั่งรักจนเสียสติ หลังจากรับรู้ถึงความรู้สึกสุดท้ายก่อนตายของเจ้าของร่างเดิม หมิงอี้คนใหม่ก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องทำให้ผู้ชายเลวๆคนนั้นจำเขาไปจนตาย สิ่งที่จะทำให้ความต้องการของเขาเป็นจริงได้ คือการก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในวงการนายแบบของโลกใบนี้ หลังจากค่อยๆปรับสายตาให้ชินกับความมืดในห้องนี้ได้แล้ว หมิงวี่จึงเห็นริมฝีปากบางของผู้ชายตรงหน้ากำลังหยักยิ้ม ยกมือเชยคางเขา พูดกลั้วหัวเราะเบาๆ หญิงชาวบ้านของฉัน วันนี้เธออยากให้จอมป่าเถื่อนทำกับเธอเช่นไร นานมาแล้ว หมิงวี่เคยจินตนาการขั้นตอนจอมเผด็จการครอบครองหญิงชาวบ้าน ในใจเขาไม่ว่ายังไงขั้นตอนนี้ก็ต้องเป็นเขาที่รับบทหล่อเท่เผด็จการ ส่วนคุณสีรับบทหญิงใจเสาะน่ารักน่าสงสาร สุดท้ายถูกเขาจับกินอย่างป่าเถื่อนเอาแต่ใจ นี่ทั้งได้สนุกและสนองความปรารถนาอยากเป็นฝ่ายอยู่บนของเขา สำหรับเรื่องกลับมาเกิดใหม่เป็นซูเปอร์โมเดลเล่ม 3 นะคะ ก็สำหรับเล่มนี้เรายังรู้สึกว่าบรรยากาศของเรื่องยังคงเป็นไปแบบสบายๆเหมือนเดิมเลยค่ะ ยังคงทำให้เราอ่านได้แบบเรื่อยๆชิลๆเหมือนเดิม ไม่ได้มีปมหรืออะไรมาให้เราคิดตามจนปวดหัว คือถ้าใครที่อยากหาอะไรอ่านเพื่อคลายเครียด เรื่องนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องไม่ได้มีอะไรเยอะมาก แต่ก็ทำให้เราอ่านสนุกมากๆเลย เหมือนแค่มาดูน้องทำงาน ดูน้องไต่อันดับก็สนุกแล้วอะ ที่สำคัญคือทั้งคุณสีทั้งน้องเป็นคนที่น่ารักน่าหมั่นเคี้ยวมาก คือตลอดการอ่านอะแค่มาดูสองคนเขาจีบกันก็สนุกมากๆแล้วค่ะ คู่นี้คือแบบ เขาโบ๊ะบ๊ะกันตลอด จนทำให้เวลาอ่านเราก็ยิ้มตามได้ตลอดเหมือนกัน เวลาเห็นเขาหยอกกันแหย่กันเราก็จะอารมณ์ดีตามไปด้วยมากๆเลย เขาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมาก คุณสีก็แกล้งน้องเก่ง ส่วนเจ้าน้องก็เป็นเด็กที่น่าหมั่นเคี้ยวสุดๆ เวลาเห็นน้องคิดอะไรแต่ละอย่างคือ ทั้งเอ็นดูด้วยแล้วก็อยากตีด้วยอะค่ะ ยิ่งนับวันก็ยิ่งติดนิสัยคุณสีมามากขึ้นทุกทีทุกทีเลย เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพูดถึงฉากที่ชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีสปอยนะ ขอเตือนก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านและกลัวเจอสปอยนะคะ ก็สำหรับฉากแรกที่เราชอบในเล่มนี้นะคะ จะเป็นตอนที่หลังจากในเล่มที่แล้วที่น้องได้รับบาดเจ็บในกองถ่ายอะค่ะ พอมาตอนเนี้ยหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยละ น้องก็จะต้องกลับมาพักรักษาตัวต่ออีกประมาณ2สัปดาห์ค่ะ ซึ่งช่วงเนี้ยจะบอกว่าน่ารักมาก คุณสีดูแลน้องดีมากๆเลยค่ะ คือจริงๆอ่ะคุณสีเขาก็ไปเขามาดูแลน้องตั้งแต่ที่เข้าโรงพยาบาลแล้วแหละ เพราะว่าวันนั้นอ่ะเขามาหาน้องที่กองถ่ายพอดี ก็เลยเป็นคนพาน้องไปส่งโรงพยาบาลเองด้วย เขาก็เลยเริ่มอยู่กับน้องมาตั้งแต่ช่วงนั้นเลยค่ะ จนกระทั่งถึงตอนเนี้ยที่น้องได้กลับมาพักรักษาตัว คุณสีเขาก็เลยคอยมาอยู่ดูแลน้องต่อ ซึ่งเราชอบตั้งแต่ช่วงที่พอน้องมาถึงด้วยความที่คุณสีเขาเป็นห่วงมาก เขาก็เลยยังไม่วางใจว่าน้องจะไม่เป็นอะไรมากแล้วอะค่ะ พอทันทีที่กลับมาถึงเขาก็เลยพาน้องไปโรงพยาบาล แล้วก็ให้คุณหมอน่ะสแกนดูอีกทีแบบเช็คให้ละเอียดไปเลยนะ จนคุณหมอย้ำแล้วย้ำอีกว่าน้องไม่เป็นอะไรนะ และศีรษะไม่ได้รับการกระทบกระเทือนอะไรร้ายแรงเลย คือกระทบกระเทือนแค่นิดเดียวจริงๆค่ะ คุณสีเขาถึงจะยอมเชื่อ แล้วน้องอ่ะพอเห็นว่าคุณเขาเป็นแบบนี้ ในใจน้องอ่ะก็ทั้งตื้นตันแหละ แต่ก็ยังแอบขำความขี้ห่วงของคุณสีด้วย ก็เลยแกล้งๆแหย่คุณเขาแบบในหนังสือบรรยายว่า ตอนออกมาจากโรงพยาบาล หมิงอี้อดที่จะหัวเราะคิกคักเบาๆไม่ได้ จากนั้นก็ใช้มือซ้ายที่ไม่ได้บาดเจ็บจูงมือขวาของชายหนุ่ม พูดกระซิบเบาๆ สีเจ๋อ คุณทำแบบนี้ผมประทับใจมากจริงๆ คุณเป็นคนแรกที่ดีกับผมมากขนาดนี้ วันนี้ผมอารมณ์ดีมาก ดังนั้นจึงอนุญาตให้คุณทำกับข้าวให้ผมกินหนึ่งมื้อ แล้วตอนแรกนะคะ คุณสีอ่ะเขาก็ฟังแบบดีใจอยู่นะ เพราะกำลังคิดว่าน้องจะขอบคุณตัวเองยังไงดี แต่พอฟังมาถึงตอนสุดท้ายเขาก็ชะงักไปเลยค่ะ แล้วก็ถามน้องกลับไปว่า ฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม เธอจะอนุญาตให้ฉันทำกับข้าวให้กินหนึ่งมื้อ แล้วทางน้องพอได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าหงึกๆค่ะ แล้วก็ตอบกลับไปว่า ใช่ คุณไม่ต้องดีใจเกินไปหรอกนะ นี่มันก็นานแล้วที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้คุณได้โชว์ฝีมือเลย คุณต้องตั้งใจทำให้ดีนะ แล้วน้องก็ทำหน้าแบบ เรื่องเนี้ยมันเป็นแบบนี้แหละ ถูกแล้ว ถูกแล้ว แล้วทางคุณสีนะคะ พอได้ยินน้องพูดแบบนั้นเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรค่ะ แต่ก็มองหน้าน้องประมาณแบบ ฉันจะรอดูซิว่าเธอจะแถได้อีกนานแค่ไหน แต่ว่าทางน้องอ่ะก็ยังทำเป็นนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็พูดต่อว่า ที่จริงคุณยังไม่รู้ว่าระหว่างที่ผมอยู่ในกอง ฝีมือการทำกับข้าวของผมก็ก้าวหน้าไปไกลมาก น่าเสียดายที่ตอนนี้มือเจ็บอยู่ข้างนึง ไม่งั้นผมจะเข้าครัวลงมือทำกับข้าวให้คุณกินเองเลย เพราะฉะนั้นคุณจงรักษาและหวงแหนโอกาสสุดท้ายที่จะได้โชว์ฝีมือการทำกับข้าวของคุณเอาไว้ให้ดีเถอะ แล้วจนกระทั่งน้องพูดจบถึงตรงนี้นะคะ คุณสีเขาก็ยังไม่ตอบอะไรอยู่ดีค่ะ จนน้องที่ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วก็เลยถามกลับไปแบบ ที่ผมพูดเมื่อกี้ทำไมคุณไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรเลยล่ะ ก็คือคู่เนี้ยเขาหยอกกันน่ารักจริงๆนะคะ ตอนอ่านคือเอ็นดูมาก เอ็นดูทั้งคู่เลย แล้วหลังจากที่เขาได้แหย่กันไปพอหอมปากหอมคอแล้วนะ หลังจากนั้นเขาก็จะกลับบ้านกันค่ะ ซึ่งระหว่างนี้ก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้เราแอบยิ้มอยู่ตลอดเลยด้วย อย่างตอนที่ขึ้นรถเนี่ย ด้วยความที่มือน้องอะเจ็บอยู่ข้างนึงเลยคาดเข็มขัดไม่สะดวกค่ะ คุณสีอะเขาก็เลยช่วยคาดเข็มขัดให้น้อง คือคุณเขาน่ารักมากเลยนะ เวลาที่ไม่หยอกไม่แกล้งอะเขาก็เป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยค่ะ เหมือนอีกตอนนึงที่พอกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ย คุณสีเขาก็จะช่วยน้องอาบน้ำจัดการตัวเองค่ะ แล้วก็จะพันผ้าพันแผลให้น้องใหม่ด้วย แล้วพอเขาเห็นแผลน้องอีกทีอ่ะ เห็นคือเหมือนเห็นรอยช้ำบนหลังน้องอีกด้วยอ่ะ เขาก็ปวดใจแล้วก็เจ็บใจไปหมดเลย คุณสีคือแบบดีมากเลยค่ะ คือในหนังสืออ่ะเขาบรรยายไว้ว่า ตอนใส่ยา สีเจ๋อเห็นแล้วยังปวดใจอยู่นิดๆ ดีที่สีเจ๋อมือเบามาก เมื่อใช้เบตาดีนทำความสะอาด หมิงวี่จึงแค่รู้สึกแสบยุบยิบนิดๆเท่านั้น หมิงวี่มองท่าทางอีกฝ่ายซึ่งกำลังก้มหน้าก้มตาตั้งใจทำแผลให้เขา มุมปากก็ค่อยๆยกสูงขึ้น ก่อนปรากฏเป็นรอยยิ้มกว้าง คือสองคนน่ะ เวลาที่เขาอยู่ดีๆแบบไม่แกล้งกัน บรรยากาศก็จะอ่อนโยนมากๆเลยค่ะ มันจะมีความละมุนละไมอยู่รอบตัวพวกเขาตลอดเวลาเลย อบอุ่นหัวใจมากๆ แต่ว่าถึงเวลาที่เขาแกล้งกันก็น่ารักมากๆด้วยเหมือนกันค่ะ อย่างตอนเนี้ยหลังจากที่ช่วงเวลาละมุนละไมของตอนทำแผลเสร็จ น้องก็หัวเราะค่ะ แล้วก็แกล้งๆแหย่คุณสีแบบ คุณดูแลเอาใจผมขนาดนี้ ทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าคุณไปทำเรื่องอะไรที่ผิดต่อผมมาหรือเปล่า ถึงได้อ่อนโยนผิดปกติแบบนี้ แล้วทางคุณสีนะคะ พอได้ยินน้องแกล้งแบบนี้แล้วคุณเขาก็ย้อนกลับไปว่า ฉันอ่อนโยนมากหรอ ทางน้องก็พยักหน้าหงึกหงักแล้วก็บอกว่า อ่อนโยนครับ อ่อนโยนมากๆ แล้วในหนังสือเนี่ยเขาบรรยายว่า ทีแรกหมิงวี่คิดว่าหลังจากนี้สีเจ๋อจะรู้จักถ่อมตัวบ้าง แล้วตอบว่าหลังจากนี้ฉันจะรักษาความอ่อนโยนของตัวเองไว้เสมอ ไหนเลยจะรู้ว่าทันทีที่สิ้นเสียงเขา สีเจ๋อกับสายหน้าพลางพูดอย่างเคร่งขรึมจริงจัง ไม่ได้ผิดปกติอะไรนี่ ฉันอ่อนโยนอย่างนี้เสมอ <laughs> แล้วทางน้องก็แบบ คือน้องอะคิดในใจว่าพับผ่าสิ คุณหน้าหนาขนาดนี้ทำเอาบรรยากาศโรแมนติกพังทลายสิ้นแล้ว ก็คือสองคนเนี้ยเขาอยู่กันดีๆแบบไม่แกล้งกันได้ไม่ค่อยนานหรอกค่ะ เหมือนพอบรรยากาศมันเริ่มละมุนละไมขึ้นมาปุ๊บ ก็จะต้องมีใครสักคนเนี่ยแหละที่ทำให้บรรยากาศมันกลับมาโบ๊ะบะเหมือนเดิม เหมือนอย่างอีกตอนนึงที่น้องอ่ะได้กลับเข้ากองไปถ่ายทำต่อค่ะ แล้วคุณสีเขาก็ไปหาน้องเหมือนเดิมด้วย จนพี่ในกองที่น้องค่อนข้างสนิทกับเขาอ่ะ พอเห็นคุณสีมาหาน้องบ่อย เขาก็คิดไปในทางที่ว่าคุณสีเนี่ยอาจจะเป็นนายทุนของน้องประมาณนั้น แต่คือพี่เขาหวังดีล่ะค่ะ เขาเป็นแฟนคลับน้องด้วย ถึงขั้นเปิดแอคไว้บีดน้องแล้วก็ตามซื้อกูดน้องทุกอย่างเลย คือคลั่งรักน้องมากเหมือนกันค่ะ แล้วเรากลับมาต่อกันก็คือคุณพี่เนี่ยที่น้องจะเรียกว่าเจ๊เซียวนะคะ คือเจ๊เซียวอ่ะเขาก็เหมือนจะเตือนน้องประมาณว่าคุณสีก็เป็นคนที่ดีแหละ แต่ว่ากับเรื่องประสบการณ์ความรัก มีบางเรื่องที่ต่อให้เราจะยินยอมพร้อมใจ แต่ถ้าพอมีเรื่องของผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องด้วย ก็จะต้องควบคุมตัวเองให้ดีนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองถลำลึกลงไป ก็คือเหมือนจะเตือนให้น้องอะระวังตัวแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนั่นแหละค่ะ แต่คือในมุมของเราอะเราก็รู้กันอะเนาะว่าสองคนเนี้ยเขาไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์อะไรกันอยู่แล้ว แต่อย่างเจ๊เซียวคือเจ๊เขาก็หวังดีกับน้องค่ะ ถึงได้มาเตือนกันตรงๆ น้องเองก็ยังขอบคุณเจ๊เขามากๆด้วยว่าเนี่ยเราก็เป็นพี่น้องที่รักกันจริงๆนะ เจ๊ถึงได้มาเตือนกันตรงๆแบบนี้โดยไม่กลัวว่าจะไปล่วงเกินคนอื่นเขา น้องก็เลยตอบไปว่า เจ๊เซียว เห็ดหอมก็เอาคืนเป็นนะ แต่คำพูดเจ๊เมื่อกี้เห็ดหอมไม่โกรธและไม่เก็บมาใส่ใจแล้ว แต่น่าเสียดายตรงที่เจ๊พูดช้าไปแล้วครับ ก็คือน้องจะบอกว่าเจ๊บอกช้าไปแล้วอะ ผมไปถึงขั้นไหนต่อไหนกันเยียบย้อยแล้วอะครับ แต่คือจะบอกว่าตอนเนี้ยน้องน่ารักมากเลยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าคนส่วนใหญ่ชอบเรียกน้องว่าเห็ดหอมน้อยค่ะ เพราะรู้สึกว่าการที่น้องอ่ะชอบไปนั่งซุกมุมกำแพงวิเคราะห์บทมันดูเหมือนเห็ดหอมน้อยมาก ตอนเนี้ย น้องก็เลยเหมือนจะเริ่มชินกับการโดนเรียกแบบนี้ไปแล้ว ถึงขั้นเอามาแทนตัวเองว่าเห็ดหอมคุยกับเจ๊เซียวแล้วอ่ะ คือน่ารักมาก แล้วเดี๋ยวเรากลับมาหลังจากที่น้องคุยทำความเข้าใจกับเจ๊เซียวกันจบใช่ไหมคะ ทีเนี้ยน้องอ่ะก็เลยจะเอาเรื่องนี้มาแกล้งคุณสีค่ะ คือบรรยากาศช่วงนี้มันโบ๊ะบะมาก คือพอน้องอ่ะกลับมาถึงโรงแรมที่พักแล้วเนี่ยนะคะ น้องก็แกล้งบอกคุณสีค่ะว่า วันนี้มีคนนึกว่าคุณเป็นนายทุนของผม รบกวนขอถามคุณสีหน่อย คุณเคยเห็นนายทุนบ้านไหนที่ไม่เคยให้ค่าตอบแทนสักแดง แถมยังชอบข่มเหงรังแกทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้บ้างไหมครับ <laughs> แล้วพอคุณสีเขาได้ยินแบบนั้นนะคะ เขาก็หัวเราะเบาๆค่ะ แล้วก็ถามกลับไปว่าใครพูด แต่น้องไม่ได้บอกค่ะ ก็ตอบกลับไปแค่ว่าคุณไม่ต้องสนใจหรอกว่าใครจะพูด ยังไงซะตอนนี้ผมก็ค้นพบแล้วว่าคุณก็คือจอมสารเลว พูดซะดิบดีว่าจะให้ผมอยู่บน แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ยอม แถมยังชอบหาเหตุผลแปลกๆมาปฏิเสธ ชี้ชะ ไม่ให้ผมอยู่บน อย่างนั้นคุณก็น่าจะมี service พิเศษให้ผมหน่อยสิ ก็คือตั้งแต่แรกที่น้องเอาเรื่องนายทุนมาพูดเนี่ย ก็พอจะลากเข้าเรื่องนี้แล้วค่ะ คือน้องอ่ะอยากมีประสบการณ์เป็นฝ่ายอยู่บนมากๆ แต่พอถึงเวลาจริงๆ คุณสีเขาก็จะมีลูกล่อลูกชนมาทำให้น้องเขวทุกทีเลย จนกว่าจะนึกขึ้นได้ว่าตัวเองอดอีกแล้วเนี่ย ก็คือตอนเสร็จกิจนั่นแหละค่ะ แล้วเจ้าน้องอ่ะก็จะมาบ่นตามหลังทุกทีว่าพลาดอีกแล้วอดอีกแล้ว คือเราขำกับความน้องมาก เหมือนน้องเองอ่ะก็รู้นะคะว่าตัวเองสู้คุณเขาในเรื่องนี้ไม่ได้หรอก แต่ก็อยากจะลองดูมากๆเลย ส่วนคุณสีก็คือเอาตัวรอดเก่งมากด้วยเหมือนกัน คือเป็นคู่ที่เหมาะสมกันสุดๆไปเลยค่ะ เป็นสองคนที่เวลาอยู่ด้วยกันแล้วบันเทิงมาก บันเทิงไปยันเรื่องที่น้องอยากจะแย่งโพคุณเขา แต่ก็ไม่เคยแย่งได้สำเร็จเลยค่ะ แล้ว หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงประกาศรายชื่อซูเปอร์โมเดลแล้วค่ะ ซึ่งก็จะมีการประกาศรายชื่อนางแบบนายแบบหน้าใหม่ที่ได้ขึ้นแท่นเป็นซูเปอร์โมเดลด้วย และแน่นอนว่าตอนเนี้ยเห็ดหอมน้อยของพวกเราก็ได้ขึ้นแท่นเป็นซูเปอร์โมเดลแล้วค่ะ ถึงจะยังไม่มีรายชื่ออยู่ในการจัดอันดับ แต่น้องก็ยกระดับตัวเองจากนายแบบขึ้นมาเป็นซูเปอร์โมเดลสำเร็จแล้วนะ ซึ่งจะบอกว่าช่วงเนี้ยเราชอบการที่พอทันทีที่มีชื่อน้องประกาศออกมาปุ๊บ แฟนๆของน้องก็ดีใจจนรีแจกรางวัลกันเต็มไปหมดเลยค่ะ คือเรารู้สึกว่าสถานการณ์มันเรียวมากจริงๆนะ เพราะในชีวิตจริงเวลาที่เมนเรามีเรื่องน่ายินดีอะไรแบบเนี้ย นอกจากเราจะดีใจไปกับเขาแสดงความยินดีอวยพรอะไรแล้วเนี่ย อีกอย่างที่เราชอบทำกันมากๆก็คือรีแจกรางวัลเนี่ยแหละค่ะ คืออ่านเรื่องนี้แล้วแบบ หลายครั้งมากที่เหมือนเห็นตัวเองอยู่ในนี้อะ เหมือนตัวเองก็เป็นแฟนคลับน้องที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเลยค่ะ แล้วหลังจากที่พ้นช่วงประกาศรายชื่อไปละ ก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ จนกระทั่งจะมาถึงช่วงที่เราทั้งชอบทั้งขำเลย คือจะเป็นตอนที่คุณสีเขาตะล่อมให้น้องใส่ชุดเหมือนเป็นชุดราตรีของผู้หญิงนะคะ ซึ่งคุณสีเขาก็เป็นคนออกแบบเองด้วยนะคะ คือชุดน่ะมันสวยมาก แต่ว่าตอนที่น้องเห็นชุดเนี่ย น้องเดินออกจากห้องทันทีเลยค่ะ แต่คุณสีอะเขาก็ดึงตัวน้องมากอดไว้ก่อน แล้วก็เหมือนจะงอแงแบบตกลงกันแล้วไงว่าจะใส่ชุดนี้ให้ฉันดู แต่ทางน้องอะไม่เล่นด้วยแล้ว แต่คุณสีเขาก็ยังตะล่อมตะล่อมน้อง ก็ทำเป็นพูดแบบจริงจังเลยค่ะว่า ในฐานะซูเปอร์โมเดลที่ดีคนนึง เธอควรจะลองใส่เสื้อผ้าให้หลากหลายสไตล์ เหอเฉาม่านเคยถ่ายแบบภาพเหมือนเสื้อผ้าผู้ชายมาแล้ว อโดนิสคลาร์กเคยเดินแบบโอตกูตูสำหรับสุภาพสตรี เพราะฉะนั้นหากเธออยากได้รับการยอมรับจากทุกคน ก็จะต้องกล้าก้าวออกจากกรอบของตัวเองให้ได้ ทำให้ตัวเองควบคุมได้อยู่หมัดทุกสไตล์ จนกลายเป็นซูเปอร์โมเดลที่ยอดเยี่ยมผ่านเกณฑ์อย่างแท้จริง ก็คือยกข้ออ้างมาหมดเพราะอยากให้น้องใส่ชุดนี้ค่ะ แต่ว่าน้องก็อยู่กับคุณสีมาได้ขนาดนี้ จะไปหลงกลง่ายๆได้ยังไงใช่ไหมคะ ต่อให้คำพูดของคุณสีจะดูเป็นการเป็นงานและมีเหตุมีผลพอจะเอาไปหลอกคนอื่นได้ แต่กับน้องคือไม่ค่ะ น้องก็หัวเราะ แล้วก็ตอบกลับไปว่า คุณสี ทำไมคุณถึงไม่ลองเสื้อผ้าผู้หญิงดูบ้างล่ะ คุณเป็นถึงซูเปอร์โมเดลอันดับหนึ่งของโลกเชียวนะ คุณต้องทำให้ผมดูเป็นตัวอย่างก่อนสิ แล้วกับทางคุณสีเนี่ย ในเมื่อเขาก็ไหลกับน้องมาได้เรื่อยๆจนถึงวันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่จนมุมกับน้องง่ายๆด้วยเหมือนกันค่ะ เขาก็ทำเป็นถอนหายใจทำหน้าขรึมๆแล้วก็บอกว่า ถึงตอนนี้ฉันจะไม่ได้ประกาศอำลาวงการอย่างเป็นทางการ แต่ฉันก็ไม่ได้รับงานเดินแบบมาร่วมปีแล้ว ฉันไม่มีคุณสมบัติเป็นซูเปอร์โมเดลที่ผ่านเกณฑ์แล้วล่ะ <laughs> คือเราบอกแล้วว่าคู่เนี้ยเขาเหมาะกันมาก แต่ว่าถึงยังไงเปอร์เซ็นต์ที่น้องจะชนะก็มีน้อยค่ะ ครั้งเนี้ยพอรู้ว่าตัวเองคงแพ้เหมือนเดิม น้องก็เลยแบบให้ตายสิ ผมอยากต่อยคุณชะมัด <laughs> แล้วทางคุณสีก็บอกน้องว่าเธอพูดมันออกมาแล้ว คือเหมือนจะเตือนน้องอะค่ะ ว่าไอ้ที่อยู่ในใจน่ะเผลอพูดมันออกมาแล้วนะ แต่ทางน้องก็สวนกลับไปว่า ก็ผมจะต่อยคุณนั่นแหละ อารมณ์แบบไม่ได้คิดในใจนี่พูดจริงๆ เสร็จแล้วน้องก็กำหมัดต่อยอกคุณเขาไปทีนึงค่ะ ในหนังสือบรรยายไว้ว่า พูดจบเด็กหนุ่มก็กำหมัดซัดเข้ากลางอกสีเจ๋อไปหนึ่งที เพราะชกหน้าอีกฝ่ายไม่ได้ เพราะถ้าขืนต่อยหน้าอีกฝ่ายจนพังยับ เป็นตัวหมิงอี้เองนั่นแหละที่ต้องร้องไห้เสียใจ แต่สีเจ๋อกลับยืดอกรับหมัดเบาดุจนุ่นของเด็กหนุ่มอย่างสุขล้นแล้วเอ่ยว่า ทีนี้จะใส่มันได้หรือยัง <laughs> คือเอาจริงๆนะ ตอนเนี้ยอย่าว่าแต่คุณสีอยากให้น้องใส่เลยค่ะ เราเองก็แอบอยากเห็นด้วยเหมือนกันแหละ คือภาพที่คิดไว้อะรู้สึกว่าถ้าน้องใส่คงต้องสวยมากแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่เราคิดด้วย เพราะว่าตอนที่ใส่ออกมาแล้วคุณสีเขาช่วยน้องจัดชุดแต่งผมเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือขนาดน้องอะมองตัวเองในกระจกน้องก็ยังรู้สึกว่าสวยมากๆเลยค่ะ แล้วทีนี้หลังจากที่ผ่านช่วงอะไรๆหยอกกันไปแหย่กันมาของคู่นี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงการทำงานของน้องกันต่อค่ะ ซึ่งก็อย่างที่เราบอกว่าช่วงเนี้ยน้องได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นซูเปอร์โมเดลแล้ว เพราะฉะนั้นสเกลงานของน้องก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วย อย่างคราวนี้ก็มีการมาร่วมงานกาล่าดินเนอร์แล้วด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานเลี้ยงที่มีชื่อแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆงานหนึ่งของวงการแฟชั่นเลย แล้วสำหรับช่วงนี้นะคะ จะบอกว่าเราขำความหึงของคุณสีมากเลยค่ะ คือด้วยความที่คุณสีก็ได้รับเชิญไปงานนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนที่น้องจัดกระเป๋าเตรียมไปงานนี้ แล้วคุณสีเขาเห็นน้องหยิบชุดโอ๊ตกูตูที่น้องจะเอาไปใส่ในงานเนี่ย คุณเขาก็ถามน้องเลยแบบ เธอกะจะใส่ชุดนี้น่ะนะ ทางน้องก็ตอบว่าใช่นะสิ โอ๊ตกูตูชุดนี้สวยมาก แถมยังเข้ากับธีมหลักมากด้วย แต่ทางคุณสีก็คือ เธอจะใส่เสื้อผ้าฝีมือคนอื่นไปร่วมงานเลี้ยงต่อหน้าฉันได้ยังไง คือคุณเขาหึงค่ะ เพราะว่าชุดเนี้ยเป็นชุดที่เฟยซือซิน ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ที่น้องถือว่าค่อนข้างสนิทเลยเนี่ยค่ะ เป็นคนออกแบบ ไม่ใช่ชุดที่คุณสีเนี่ยเขาเป็นคนทำให้น้อง แล้วในหนังสือน่ะเขาบรรยายในใจคุณสีว่า คนรักของเขา มิวของเขาไปร่วมงานเลี้ยงเดียวกับเขา จะปล่อยให้ใส่เสื้อผ้าที่คนอื่นออกแบบได้อย่างไร นี่มันเหมาะสมแล้วหรอ นี่มันสมควรแล้วหรอ นี่เท่ากับเป็นการตบหน้าเขาฉาดใหญ่ชัดๆ ห้าม ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตเด็ดขาด <laughs> คือคุณสีแบบไม่ยอมอ่ะ ไม่ให้ใส่ ก็คือตอนเนี้ยคุณสีเด็กน้อยมาก น่ารักมาก คือเป็นเอ็นดูคุณเขามากเลย แต่คือด้วยความที่ตอนเนี้ยเหลือเวลาอีกแค่สัปดาห์เดียวก็จะถึงวันงานแล้วอะค่ะ น้องก็เลยแบบ อ่ะ ถ้าไม่ยอมแล้วจะยังไง ผมจะรอดูซิว่าคุณจะทำยังไง <laughs> เพราะฉะนั้นนะ หลังจากนั้นคุณสีเขาก็เลยรีบกลับไประดมพลค่ะ ทั้งดีไซเนอร์ ทั้งช่างตัดเสื้อระดับสูงๆของแบรนด์เขาคือมาประชุมงานกันแบบเคร่งเครียดมากเลยนะคะ เพื่อที่จะตัดชุดสูทให้น้องใส่ไปงานนี้ คือคุณเขาจริงจังมาก ถึงขั้นเอาเรื่องนี้มาพูดกับทุกคนตอนจะตัดเสื้อว่า ทุกคน พวกเรามาทำงานที่จี้เหอหยาก็10กว่าปีแล้ว พวกคุณเห็นผมเติบโตขึ้นเรื่อยๆ พวกคุณลองบอกสิว่า ผมจะยอมปล่อยให้คนรักของผมใส่เสื้อผ้าที่คนอื่นออกแบบไปเดินพรมแดงในงานเลี้ยงลามือได้หรอครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญชั่วชีวิตของผมเลยนะ คือแล้วยังไม่หมดนะคะ กับปัญหาครั้งนี้ของคุณสีคือยิ่งใหญ่มาก ในหนังสือบรรยายในมุมของคนในแบรนด์ต่อว่า งานกาล่าดินเนอร์การกุศลลาเมอร์ เป็นงานเลี้ยงสุดเลิศหรูอลังการที่สุดในโลกแฟชั่น ถ้าปล่อยให้คนรักของสุดยอดดีไซเนอร์ระดับปรมาจารย์ใส่เสื้อผ้าฝีมือการออกแบบของคนอื่น มาเดินในงานเลี้ยงประเภทนี้ สำหรับสีเจ๋อแล้วถือเป็นความอัปยศอดสูชัดๆ สำหรับพวกเขาเหล่าทีมงานจากสตูดิโอจี้เหอหยา ก็ถือเป็นความอัปยศอดสูเช่นกัน ก็คือจากปัญหาของคุณสีกลายเป็นปัญหาของทุกคนในสตูดิโอไปแล้ว แล้วทุกคนก็คือร่วมแรงร่วมใจกันมากๆในการทำชุดสูทนี้ให้น้องอ่ะ เราคือเป็นเอ็นดูคนในสตูดิโอนี้มาก พอเห็นแบบนี้เราก็แบบ ไม่น่าล่ะถึงอยู่กับคุณสีมาได้ แล้วคือทุกคนอ่ะหลังจากทำชุดสูทนี้เสร็จตอนที่งานเลี้ยงเริ่มเขาก็นั่งเฝ้ากันถ่ายทอดสดเดินพรมแดงกันแบบลุ้นมากๆเลยนะคะ ว่าใครจะเป็นคนที่ใส่ชุดสูทที่พวกเขาช่วยกันทำเดินเข้าพรมแดงไป คือเขาลุ้นกันอะว่าสรุปแล้วใครที่เป็นคนรักของคุณสี เพราะว่าตอนนั้นคุณสีก็ยังไม่ได้บอกค่ะ พวกเขาก็เลยต้องมาลุ้นกันเอาเอง คือช่วงนี้แบบน่ารักมาก เป็นเอ็นดูทุกคนมากๆ ยิ่งคุณสีนี่แบบคุณคะ <laughs> ที่สุดจริงๆค่ะคุณสีน่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาที่อีกฉากหนึ่งที่เราก็ชอบเหมือนกันค่ะ คือจะเป็นตอนที่น้องคุยกับเหอเฉาม่านที่มีศักดิ์เป็นอาหญิงเล็กของคุณสีค่ะ แล้ว ต้องบอกก่อนว่าคือขอย้อนไปตอนที่คุณสีให้น้องใส่ชุดราตรีนะคะ คือความจริงแล้วชุดนั้นน่ะเป็นชุดที่ตอนนั้นเฉาม่านต้องใส่เดินแบบค่ะ เป็นชุดฟินาเล่ที่สวยมาก แล้วเฉาม่านก็ชอบมากด้วย ตอนที่เดินเสร็จก็เลยจะไปซื้อชุดนี้ แต่ว่าคุณสีเขาดันไม่ขาย แล้วก็ยังบอกด้วยว่าเขาจะเอามาแก้ไซส์ให้น้องใส่ พอคราวนี้ได้มาร่วมงานเดียวกัน แล้วได้นั่งใกล้ๆกัน ส่วนคุณสีเนี่ยก็จะต้องไปคุยกับดีไซเนอร์คนอื่นนะคะ เฉาม่านที่นั่งอยู่กับน้องเนี่ยก็เลยหันมาพูดกับน้องว่า ปีนี้ฉันถูกใจเสื้อผ้าชุดหนึ่ง เสื้อผ้าชุดนั้นเหมาะกับฉันมาก ฉันคิดว่ามันเป็นชุดที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยใส่มาในช่วง2ปีมานี้ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยบอกกับดีไซเนอร์ที่เป็นคนออกแบบชุด ยอมควักกระเป๋าจ่ายเงินล้านซื้อชุดนั้น แล้วคือทางน้องพอฟังมาถึงตรงนี้ก็พอจะเดาเรื่องได้ลางๆแล้วค่ะ ก็เลยบอกกับเฉาม่านว่า เสื้อผ้าเป็นแค่สิ่งช่วยเสริมให้คุณเด่นขึ้นเท่านั้น แต่ทางเฉาม่านก็ยังพูดต่อว่า ดีไซเนอร์คนนั้นบอกว่ามีคนคนหนึ่งที่ใส่เสื้อผ้าชุดนี้แล้วสวยกว่าฉันเป็นร้อยเท่า ตอนนั้นฉันคิดว่าไม่รู้เมื่อไรจะได้เจอคนคนนั้นที่ทำให้ดีไซเนอร์คนนั้นมั่นใจในตัวเองมากถึงขนาดนี้ <laughs> แล้วพอน้องได้ยินแบบนี้ปุ๊บนะคะ ก็แอบบ่นคุณสีที่สร้างเรื่องให้ตัวเองในใจค่ะ แต่ว่าก็ยังตอบกลับไปว่า ดีไซเนอร์คนนั้นมักจะมองพลาดเป็นประจำ ตาถั่วจริงๆ มีดีแค่บางครั้งที่เขาสามารถออกแบบเสื้อผ้าได้สวยมากมายหลายชุด นอกนั้นหาข้อดีอย่างอื่นไม่เจอเลยสักนิด แล้วทางเฉาม่านนะคะ ในหนังสือเขาบรรยายว่า เมื่อได้ยินเช่นนั้น เหอเฉาม่านดวงตาเป็นประกายลุกวาวทันคอน เอื้อมมือไปกุมมือหมิงอี้ ในขณะที่หมิงอี้กำลังฉงนปนตกใจ ก็เห็นสุภาพสตรีผู้แผ่รังสีอำมหิตแสนป่าเถื่อน ปกคลุมไปรอบตัวเมื่อครู่ กำลังมองเขาพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงซาบซึ้งตื้นตัน ถูกต้องหลานสะใภ้ เจ้าหลานชายตัวดีของฉันมันชั่วมาก มีข้อเสียข้อบกพร่องเยอะแยะเต็มไปหมด นายสามารถใจกว้างยอมรับเขาได้ ช่างเป็นคนดีมีเมตตาเหลือเกิน คืออารมณ์ของชาวม่านแบบในที่สุดก็เจอคนที่เข้าใจฉันสักที ฉันเองก็โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะเพราะเจ้าหลานชายเหมือนกัน แล้วคือเราก็ขำน้องมากเลยค่ะ เพราะว่าพอน้องเจอเฉาม่านในโหมดนี้เข้าไปน้องก็แอบคิดในใจว่า พับผ่าสิตระกูลสีของพวกคุณไม่มีคนปกติเลยใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นนะคะ คือจะบอกว่าเราอะตอนอ่านคือเราหมั่นเคี้ยวสองคนนี้มากจริงๆนะคะ คือยิ่งอ่านอะเราก็ยิ่งหมั่นเคี้ยวค่ะ คือหลังจากที่จบงานเลี้ยงนี้ไปแล้ว แล้วเขากลับโรงแรมด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วคุณสีน่ะ เขาไม่กลับห้องตัวเองนะคะ แต่ว่าไปอยู่ที่ห้องน้อง เพราะตั้งแต่ในงานเขาก็ดีลกันไว้แล้วว่าคืนนี้จะโรลเพลย์ <laughs> คือคู่นี้แบบที่สุดจริงๆนะคะ แล้วในหนังสืออะเขาบรรยายทางน้องกับคุณสีไว้ว่า คืนนั้นตลอดทั้งคืน หมิงวี่รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความประทับใจอะไรต่องานกาล่าดินเนอร์การกุศลราเมอสักเท่าไหร่ ถึงอย่างไรในชาติที่แล้วเขาก็เคยไปร่วมงานเลี้ยงประเภทนี้มาหลายงาน ถึงขนาดเคยร่วมงานเลี้ยงหรูหรามีระดับพอๆกับงานกาล่าดินเนอร์การกุศลราเมอมาแล้ว ทว่าสิ่งที่สร้างความประทับใจให้หมิงวี่มากที่สุดก็คือ โรงแรมแห่งนี้มีระบบเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยมมาก <laughs> แล้วทางฝั่งคุณสีนะคะ ทันทีที่เอ่ยถึงเรื่องนี้ คุณสีรู้สึกพอใจเตียงนอนของโรงแรมแห่งนี้มาก ทั้งนิ่มทั้งใหญ่ในขณะเดียวกัน ยังแข็งแรงทนทานรองรับได้ทุกท่วงท่าโดยที่เตียงไม่หักเต่งเป้งมาก <laughs> คุณคือคุณดูคู่นี้สิคะ เราจะไม่ให้เราหมั่นเคี้ยวได้ยังไง แล้วคือเขาเป็นแบบนี้กันตลอด เป็นแบบนี้กันประจำ ตอนอ่านก็คือเราอ่านไปก็เขินไปอยากตีไปหมั่นเคี้ยวมาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จนกระทั่งจะมาถึงอีกฉากหนึ่งที่เราก็ขำคุณสีอีกเหมือนกัน ก็คือคุณสีหึงอีกแล้วค่ะ แต่คือเขาเป็นคนที่หึงได้น่ารักมากเลยอะ อย่างในตอนเนี้ยก็ ต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยบอกว่าน้องจะมีรุ่นพี่ที่สนิทในวงการแสดง ก็คือเจ๊เซียวใช่ไหมคะ แล้วเจ๊เซียวเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของน้องด้วย แต่ไม่ได้เป็นแบบเปิดเผยตัว ซึ่งเราจะบอกว่าความจริงแล้วคุณสี่เขาก็เป็นเหมือนเจ๊เซียวด้วยเหมือนกันค่ะ คือเขาอะไปเปิดแอคเป็นแฟนคลับน้องโดยที่ไม่มีใครรู้ แล้วประเด็นคือสองคนเขาก็ถ่ายรูปขิงของสะสมของน้องใส่กันไปมา จนสุดท้ายมันก็เป็นเรื่อง แต่ว่าสุดท้ายก็เคลียร์กันได้เรียบร้อยดีค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่คุณสีเนี่ยเขาก็แบบ แอบหึงน้องกับเจ๊เซียวอะแล้วต้องบอกก่อนว่าตอนที่เกิดเรื่องขึ้นเนี่ยเขากับน้องแยกกันทำงานอยู่คนละที่ด้วยค่ะ น้องอยู่ฮ่องกง ส่วนคุณเขาก็เลยอยู่ที่ลอนดอน จนกระทั่งพอได้กลับมาอยู่บ้านด้วยกันแล้วเนี่ย คุณเขาก็มาทำกับข้าวให้น้องกินค่ะ แต่รายการเมนูอาหารก็คือ รากบัวผัดเปรี้ยวหวาน กุ้งผัดเปรี้ยวหวาน ลูกชิ้นจุ่มซอสเปรี้ยว หมูสันในคลุกแป้งทอดราดซอสเปรี้ยวหวาน ผัดซี่โครงหมูราดซอสเปรี้ยวหวาน แล้วก็ปลาผัดเปรี้ยวหวาน ก็คือไหน้ำส้มแตกไปกี่ใบแล้วก่อน คือจนน้องอ่ะก็ยังต้องหลุดถามคุณสีเลยแบบ บอกมาสิคุณกินน้ำส้มอะไรเข้าไปอีก <laughs> แล้วในหนังสือนะเขาบรรยายไว้ว่า แหม เล่นจงใจเตือนกระโจ่งแจ้งปานนี้ หมิงอี้ก็ไม่ได้โง่สักหน่อย ย่อมเข้าใจว่าผู้ชายคนนี้กำลังหึงเขาอีกแล้ว อุตส่าห์ลงทุนลงแรงทำเมนูน้ำส้มสายชูเต็มโต๊ะขนาดนี้ ต้องใช้น้ำส้มไปเท่าไหร่กันนะ อย่างน้อยก็หมดไปเป็นโอ่งแล้วมั้ง <laughs> คือเราแบบเป็นเอ็นดูคุณสีจริงๆนะคะ อยากให้น้องรู้ว่าหึงก็เลยใช้เมนูน้ำส้มมาเตือนน้องอ่ะ คือแบบ หมั่นเคี้ยวอ่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเยอะแยะเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งก็จะมีโมเมนต์ทั้งน่ารักทั้งน่าหมั่นเคี้ยวของสองคนนี้มาให้เราทั้งยิ้มทั้งเขินอยู่เต็มไปหมดเลย จนกระทั่งในเล่มนี้จะมาจบอยู่ตรงที่คนที่เคยมีปัญหากับน้องในกองถ่ายที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ เขากลับมาอีกรอบนึง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเขาจะทำอะไรและน้องจะรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไง ในเล่มที่ 4 ซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายกันนะคะ ก็สำหรับการรีวิวนิยายเรื่องกลับมาเกิดใหม่เป็นซูเปอร์โมเดลเล่ม 3 ก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะฟังกันได้แบบเพลินๆและแฮปปี้กับการฟังนะ ถ้ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังมากๆ ขอบคุณที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ